ครับผมเมื่อกี้เราอยู่ที่แก่งกระเบานะฮะวันนี้ผม เลยมาอีกนิดนึงนะฮะอยู่ในเขตของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนั่นก็คือบ้านสองคอนนะครับอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะฮะ ที่นี่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับด้านในทำจากหินทรายนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารตัวตึกนะฮะ นะครับสักการะสถาน พระมารดาแห่งมรณะสักขีประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน หลายท่านอาจจะเคยมาแต่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยมานะครับ ตัวกำแพงล้อมรอบ สูงประมาณสี่เมตร ถึงห้าเมตรนะครับ ทำจากหินทรายรวมไปถึงด้านในก็จะเป็นตัวอาคาร สวยสง่าเลยนะครับ ถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสแวะมาเส้นนี้นะครับ เส้นจากมุกดาหารมาว่านใหญ่นะครับ ซึ่งจะไปทะลุที่ อำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนม ก็จะมีสถานที่ที่น่าแวะก็คือตรงนี้แหละฮะที่ผม กำลังพาชมอยู่นั่นก็คือ สถานที่สำคัญของพี่น้องชาวคริสต์นะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวโบสถ์นะครับ
บรรยากาศภายในนะครับก็จะสงบเงียบนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของ ตัวโบสถ์นะครับ ไว้ประกอบกิจกรรมทางศาสนาครับรวมไปถึง การตกแต่งนะครับด้านนอก ที่สวยงามนะครับ ส่วนด้านในนะฮะก็จะมี ห้องสักการะนะครับบุญราศีทั้งเจ็ดนะครับซึ่งเป็น รูปเหมือนนะครับ นอนเรียงอยู่ ทั้งเจ็ดองค์นะครับ ครับในการเข้าชมเข้าสักการะ บุญราศีทั้งเจ็ดนะครับก็ขอให้อยู่ในความสำรวมนะครับทั้งกิริยาและก็วาจานะครับผม ส่วนจุดนี้นะฮะจะเป็นบรรยากาศด้านในของตัวโบสถ์นะครับ ซึ่งทางชาวบ้านจะประกอบ กิจกรรมทุกวันนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านร่วมประกอบกิจกรรมทางศาสนากันครับ
เพิ่นทำพิธีวันอาทิตย์บ่ครับ ทุกวันบ่ครับ อ๋อจูคนได้หลายปานใดครับนี่ อ๋อมีแต่หมู่บ้านสองคอนเท่านี้นะครับเนาะ อ๋อครับผม ด้านหน้าของห้องสักการะนะครับก็จะมีประวัตินะครับ วีรกรรมแห่งความเชื่อ บุญราศีทั้งเจ็ดนะครับแห่งสองคอนนะครับก็จะเป็น เจ็ดท่านนะครับที่ได้ สละชีพนะเพื่อ เกี่ยวกับเรื่องของการ เผยแพร่ศาสนานะครับ ครับหลังจากสักการะ บุญราศีทั้งเจ็ดนะฮะด้านหลังก็จะเป็นวิวที่สวยมากครับติดริมแม่น้ำโขงเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะเดินไปชมวิวที่สวย สุดแผ่นดินสยามได้นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านหลัง เงียบสงบนะครับ มีโอกาสอยากให้มาดูสักครั้งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนบ้านเก่าเหมือนฉางข้าวเก่า นะครับ น่าจะเก็บเก็บสะสมนะฮะก็คือประมาณว่าทำเป็น เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับ ไปดูวิวแม่น้ำโขงกันนะครับ สุดแผ่นดินสยาม ชุมชนต้องเที่ยวนะครับที่นี่ ว้าว ต้องเอ่ยคำว่าว้าวกันเลยนะครับ บรรยากาศดีมากนะลมไม่แรงด้วยนะครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศเย็นสบายดี นะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสสีสวยเลยข้างบนสีฟ้าสลับกับเมฆ อากาศไม่ร้อนครับ จุดชมวิว ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับของตัวโบสถ์ นะฮะ ผมว่าอากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีแล้วก็ไม่ร้อนด้วย มีจุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ ข้างล่างหน้ากางเต็นท์มากเลย แต่คงไม่ไม่อนุญาตนะครับ สุดสยามวัดสองคอนนะครับ เหมือนที่บอกครับ บรรยากาศที่นี่ อ่าบรรยากาศดีวิวสวยนะครับ รวมไปถึงวัฒนธรรมอ่าของ ชาวบ้านสองคอนนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยมีโอกาสได้มา อ่าคุมงานก่อสร้างโรงเรียนนะครับโรงเรียนประถมนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า ประมาณนั้นนะฮะวัฒนธรรมเขาก็คือ ทั้งโรงเรียนนะเด็กนักเรียนนามสกุล ว่องไวนะครับเกือบทั้งโรงเรียนนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือ วิวของแม่น้ำโขงนะฮะฝั่งโน้นก็จะเป็นสปปลาวฮะสปปลาวที่เป็นเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ ฮะ มีเรือหาปลา นะครับ ตามเกาะแก่ง ฝั่งโน้นก็จะเป็นเรือดูดทรายนะครับไกลๆโน้นมองเห็นไหมครับ
มาถึงแล้วผมก็ไม่รอช้านะฮะก็ เก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึกนะครับอาจจะผ่านมา สองสาม ปีครั้งหนึ่งนะฮะแต่อย่าลืมว่าบรรยากาศแต่ละปีความรู้สึกแต่ละครั้งที่มามันไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ
ครับมีโอกาสต้องมาแล้วล่ะครับเพราะว่าผมว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามและก็น่าสนใจน่าท่องเที่ยวนะครับ อ่า น่าเก็บเกี่ยวบรรยากาศดีๆตรงนี้ไว้นะครับรวมไปถึงนะครับ มันเป็นเส้นทางอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะ มาเที่ยวนะฮะคุณอาจจะแวะมานะครับแล้วก็ เลยไปอีกนิดนึงนะฮะจากวัดสองคอนเลยไปอีกนิดนึงไม่กี่กิโลก็จะเป็น แก่งกระเบานะฮะซึ่ง จะมี เรื่องของอาหารการกินที่ขึ้นชื่อนั่นก็คือหมูหันตามที่ผม เคยบอกนะครับว่ามีหมูหันมีบรรยากาศริมโขงรวมไปถึงสักการะพญานาคองค์เผือกด้วยนะครับ สวยไหมครับ ครับที่นี่ วัดสองคอน ว่านใหญ่มุกดาหารครับ